พี่มิวดูสิ
นี่ไง
นี่ไงเนี่ย
ไม่ใช่มั้ง
ไหนใส่ชุด หนูใส่ชุดไหนชุดไหน
เจน
อ๋อ
ของเพชร
ของเพชร เออ เอ๊ะไหนของหนูอยู่ไหนล่ะลูก
นี่ของพลอย
นี่ของพลอย แล้วนี่ของเพชรอยู่ไหน
นี่ของเพชร
นี่ของเพชร
ของพลอย
อันนี้ของยายเหรอ
ไม่ใช่ นี่จะแต่นะ ไม่ใช่ แต่หน้าตัวโมนี่เขาไปใหญ่ชุด
เหรอ โอ้ ของยายต้องเป็นผ้าถุงใช่ไหม อ่ะ เก็บกัน เก็บกัน
โอเค รองเท้า
โอเค หนูจะเล่นน้ำใช่ไหม
เล่นน้ำ
หนูจะเปลี่ยนชุดใช่ไหม
เป็นชุด
โอเค ได้ผ้าถุงยายมาผืนหนึ่ง ผ้าถุงยายอยู่ในเนี้ย เอามาให้ยายใส่
ไปทำไม
แล้วก็เอา
เนี่ยหนู
เอาของหนูอ่ะ เกงขาสั้นก็ผ้าขนหนู เพราะมันถ้าเปียกมันเข้าบ้านไม่ได้ มันต้องให้นั้นก่อน แล้วมันจะโดนน้ำลูก มันจะโดนน้ำก่อน มาทางนี้ก่อน มาทางนี้ก่อน หนูสัญญา ว่าหนูจะเล่นน้ำ หนูจะไม่ดื้อ
ไม่ดื้อ
หนูจะน่ารัก ฮะ
นางเงือกด้วย
อุ้ยนางเงือกด้วย
นางเงือกด้วย
เออ นางเงือกด้วย
โอ้ ชุดตก
เออ ชุดตกเหรอลูก หนูสัญญา หนูจะเป็นเด็กดี หนูจะไม่ ไม่อะไร ไม่ดื้อ หนูจะน่ารัก
น่ารัก
กับพ่อบอย กับแม่แอน
กับแม่แอน
รักแม่เท่าไหน
เท่าฟ้า
รักพ่อเท่าไหน
เท่าฟ้า
โอ้โห เก่งมาก อ่ะ หนูรัก
ของเพชร ของเพชร
อันนี้ของเพชร ของเพชร อ่ะ ของเพชร ของเพชร อ่ะ ของเพชร อ่ะ ของเพชร อ่ะ หยิบเอา เอาเพชร อ่ะ ไม่เอา หนูรักแม่เท่าไหน
เท่าฟ้า
รักพ่อเท่าไหน
เท่าฟ้า
รักย่าแตนเท่าไหน
เท่าฟ้า
โอ้ย
อะไรอยู่อะไรวะ
อะไรวะ โอเค ได้เวลาแล้วนะ โอเค เดี๋ยวเปลี่ยนชุดกัน เดี๋ยวยายปิดไลฟ์นะ
โอเค
โอเคค่ะ สวัสดีนะคะ อ่ะ สวัสดีสวยๆก่อน อ่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ คลิปหน้าค่ะ อย่าลืม กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ตาเล่ ใจเกินแสน ช่องน้องพลอย น้องเพชร
บ๊ายบาย
อ่ะ น้องเพชรสวัสดีค่ะก่อนลูก น้องเพชรยัง เออ ขอโทษ หนูจะไม่พูดอีก อย่าลืม โอ้ นะจ๊ะ พลอยบอกว่านะจ๊ะ เออ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะ จ้า